เทียบเลยครับ
เขา
หมดตี้
เขาเล่น
วันนี้เรามาสุ่มทีมเล่นกันดีกว่า กับตัวละครงอคง แปลงร่างเป็นพุ่มไม้พรางตัว ไปดูในเกมกันนะครับ จะตึงแค่ไหน ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับ เจอพุ่มไม้ไปก็งงทั้งตี้ ดูแล้วอ่ะ งงกันทั้งแมปอ่ะ
ได้ปืนแล้ว
เอออะไรยังไม่เสร็จ
รสดีกับน้ำแข็งสิบบาทเร็วๆจะได้ของ
ขอปืนหน่อย
เทียบเลยครับ
ทำเองนะครับผมถึงเงินแม่ค้าแล้วครับ จะผัดจะต้มทำเองเลยครับผมอ้าวแล้วไม่อ๋อไม่กินอ่ะ
เล่นเกมอยู่
มันไม่ยืดมันจะไม่อร่อยเอานะ
ไม่
เอาเลย
ไปขอนี้ก่อน
อันนี้มันดูแข็งแต่อันเนี้ยอันเนี้ยมันดูนิ่มว่ะ
โอ้โห จบแล้ว โดนสอง
เหมือนกัน มันดูนิ่มน้ำมันต์เอาไหมลูกแม่ป้อน
มาช่วยแล้ว
เดี๋ยวลุงหิว
เอาเวลาที่จะมาป้อนเนี่ยมาช่วยมัดนี่มันจะดีกว่าเยอะ
ช่วยด้วย
จะได้เกิดขึ้นหน่อยเนี่ย
ไม่เอา
สวยสวย
เฮ้ยไม่เอา
อ่าอ่า
ฮัลโหล ฮะ
ได้เกิดแล้วครับ
ขอบคุณนะ
ไม่อ่ะไม่ได้ว่าอะไร
เรามาช่วยเพื่อนก่อน
เขาหนูแค่บอกว่า เขารอพี่เจ confirm มาเออแค่แจ้งแค่แจ้งแค่นั้น
ไม่มีตัว
แล้วน้าก็บอกว่าเดี๋ยวน้าจะไปดูกับพี่แบงค์ไม่รู้อะไรแค่นั้น
ไหนวะน่ะไหนวะน่ะ
อืม
หลับไปแล้ว
เพราะว่าพี่เจบอกว่ายังไม่ได้ทำอะไรใช่ไหมล่ะ
คนเล่นเลยนอนตอนทุ่ม เล่นไปหลับไปเละ
หนูก็แค่แจ้งนะว่ามันมีเรื่องอะไรแค่นั้น
ไหนวะน่ะ
ไม่ก็แต่แบงค์บอกให้หนูปัดไปเลยอะ อืม
มาครับลุยเลย
อ่ะ อ่ะ
มันเจอตีข้างล่าง
ก็เขาพูดมันแบบ
หมดตี้
มันไม่มีอะไร
หืมหมดตี้ครับ
อืม มันพูด
ดูกระสุนก็หมด
มันบอกถ้ามันไม่ได้ก็ไม่ได้คืน
อ้าว เดี๋ยวเพื่อนออกไปแล้ว จบเลย
แล้วเมื่อวานอะหนูถามมันยังไงอะ ยังไงแล้วมันบอกว่า
เพื่อนออกไปแล้วแบบนี้ก็จบเลย
ก็ตัดชำระไปเลยเนี่ยเอาแปดสิบบาทพี่ไป อืม อืมถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้คือเดี๋ยวกูจ่ายเองอย่างนี้
คนมาฟาร์มแล้ว
อืม
ติดเลย นี่เลย แล้วกระโปรงมันเป็นอย่างนั้น แต่โปรงดีนะ
หนูตอนแรกอะหนูอะก็คิดว่าอะเขาไม่จะเขาไม่จ่ายใช่ไหม
ไปดูศพข้างล่างต่อดีกว่า
ก็ปล่อยก็ตัดแค่ที่ที่ลูกค้าจ่ายไง แต่ที่เสกหนูคิดว่าเขาจะไม่ จะปล่อยให้บิลค้างไว้อืม อืมเขาก็บอกมันบอกว่าให้ตัดไปเลยแล้วแปดสิบบาทของมันใส่ไปแล้วมันก็บอกว่า ถ้าทำไม่ได้อะก็เอาแปดสิบบาทแล้วพี่ไปเลยเดี๋ยวกูจ่ายเองอะไรอย่างนี้ อืมแล้วพออยู่ดีๆเขาก็ไปคุยกับพี่เสกแล้วเขาหนูตัดชำระเสร็จหมดแล้ว แล้วพอนั้นเขาก็กลับมาบอกว่าพี่เสกให้รอก่อนให้หยุดก่อน
เป็นไงเนียนจัดเลยดิ เนียนจัดเลยดิ
แล้วมันทำอะไรไม่ได้พูดเองปะ
มา
ตอนแรกหนูจะปล่อยทั้งบิลเลยเพราะ
สวย
แต่มันมาพูดช้าเพราะพี่เสกบอกว่าให้รอก่อน
สวย
หนูคิดว่าเขาไม่ได้จ่ายไงเพราะว่าเขาไม่ได้เปิดบิลใหม่ใช่ปะล่ะ
สวยครับ จบแล้ว ไปหาฟาร์มของกันต่อดีกว่า เหลือสิบเจ็ดคนแล้ว
มาเดียมาคิดมา
โอ้โห
ใช่
ไม่มีของเลย
เอาชีสอะ
นี่ไง ของโค
หนูมันบอกน้าบอกแล้วว่า ลูกค้า ลูกค้าอะมันไม่ได้
มา
ลูกค้าเขาชำระมัน อืม แต่หนูว่า มันเป็นแต่ของเราอะแหละ
อือหือ
ก็ เขาขยับมาไม่ดีเขาก็โดนนะใช่ปะ
เยอะจัด ตรงนี้เยอะจัดไม่ไหว
มันก็
แล้วเพื่อนไม่ยอมเข้ามาด้วย
ระวังด้วย
ช่วยด้วย
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
อือหือ
พี่จุ๋มเขาบ่นเขาบอกว่าหาแบงค์เงิน
สามคนเลยจะสู้ไหวได้ไง
อืม อืม ตอนที่เขาเอาเงินไปเก็บตอนที่อยู่ตรงนี้
ได้สักยี่ห้ามัดไหม
ระวังด้วย
หมดเลย
คือถ้า ตะแบงค์พูดมาว่ามันบอกว่าถ้าพี่เตะอย่างนั้นอย่างนี้นะหนูก็คงบอกว่ามันจ่ายเองก็ได้ อืม มันก็เอาเงิน แล้วหนูพูดตั้งแต่แรกแล้วจำได้ไหมพี่บ้าที่เอ็มมันกลับมาแล้วหนูบอกว่าไม่เป็นไรงั้นก็ช่วยกันจ่ายไปหรือถ้าไม่มีใครจ่ายเดี๋ยวจ่ายเองก็ได้
ไปตรงนั้น
อืมตั้งแต่รู้ว่ามันขาดนะ อืม ไอเอ็มมันก็พูดว่าเดี๋ยวมันก็จ่ายเองก็ได้ แล้วทำไมมันมันไม่มันไม่พูดกับใครมันไม่อะไรมันอยู่ดีมันก็มา แล้วหนูบอกว่าจะยังไงอะไรมันก็บอกว่าถ้าไม่ถ้าไม่ได้เออ
ไปตรงนั้น
ใช่
ลูกกระสุนจะหมด ลูกกระสุนจะหมด
ไปตรงนั้น
อือหือ
แต่เนี่ยทำ ซี เอ็ม ซี มาแล้ว
โดนอีกฝั่งหนึ่ง จบ จบเลยแบบนี้ ถึงจัด
เขาไปใช่ไหมแล้วเขาก็ค้างไว้นั่น
มาดูเพื่อนดีกว่า สิบเอ็ดคนสุดท้าย
แล้ววันนั้นตะแบงก็โทรบอกตะแบงว่ายังไม่อย่าเพิ่งทำอะไรอย่าเพิ่งไปทำอะไรให้หยุด
จะได้ที่เท่าไหร่
ชะลอไว้ก่อน
เพื่อนเก็บไปสามคิว
แล้วหนูก็อธิบายให้นาฟังแล้วนาก็แบบไม่เข้าใจคำว่าชะลออะไรนี้ใช่ไหม
เหลือสิบคนสุดท้ายละ
แล้วนาก็เลยโทรหาตะแบง แล้วเขาก็เงียบกันไป อืม
สู้ๆ
อืม ถ้ามันยังไงมันก็
โน่นมีตัวอยู่เนินเขา
มันทำไม่ได้ก็จ่ายไปเถอะแค่แปดสิบบาทบอกมันว่าเดี๋ยวเราเอาเงินคืนตะแบงไป
เปิดไหมเปิดไหม เกาะแตก เกาะแตก อุ้ย เพื่อนโดนข้างหน้า
ถ้ามันไส้เลยบอก
โอ้โห
เมื่อวานนี้พูดอย่างนี้อย่าง
เจอสองหนึ่ง
นั้นอย่างนี้
จะสู้ไหวไหมหรือเปล่าครับ นี่
แล้วมัน
โห สามหนึ่ง จบแล้วแบบเนี้ย
เออ ซื้อแล้วเอาไปตรวจสอบอะไรไปเออ
เพื่อนก็เกาะแตกไปแล้ว โอ้
ใช่ตอนแรกหนูพูดไปอยู่ว่าอ่ะไม่เป็นไร
ตึงเหมือนกันตึงเหมือนกัน ล่วงหนึ่ง
พูดกับพี่ตาใช่ไหมพี่ตาบอก
อื
แค่นั้น
ม ไม่ซ้ำไม่ซ้ำ แบบนี้ก็จบเลยครับ
แค่แปดสิบบาทหนูบอกมันไม่ได้เยอะแยะอะไรเลย
สุ่มทีมเล่นก็ตึงเหมือนกันนะครับเนี่ย
ตอนแรกหนูคิดว่าลูกค้า ตอนแรกหนูคิดว่าลูกค้าไม่ยอม
โอเคครับ
เขายังไม่
สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อน
ถามแน่ๆเลยในชีวิต
สวัสดีครับ
อืม